กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะคะ อยู่กับเรา Toei over ค่ะ วันนี้จะมาสอนวิธีการสมัครเข้าใช้งานแอป JOOX นะคะ ก็คือแอปที่เอาไว้ฟังเพลงนะคะ จะมีขั้นตอนยังไงไปรับชมกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้ทุกคนกดเข้าแอป อ่ะ รอสักครู่นะคะ จากนั้นเขาจะมีให้เราเลือกสามหัวข้อนะคะ หัวข้อแรกก็คือเข้าสู่ระบบด้วย Facebook นะคะ หัวข้อที่สองเบอร์มือถือ หัวข้อที่สามเข้าสู่ระบบด้วยอีเมลนะคะ ก็คลิปนี้จะมาสอนเข้าสู่ระบบด้วยเบอร์มือถือนะคะ ก็ให้ทุกคนแตะเข้าไปเลยค่ะ อ่ะ จากนั้นให้ทุกคนกรอกเบอร์โทรศัพท์มือถือของเราลงไปเลยนะคะ จากนั้นนะคะ ถ้าทุกคนกรอกเบอร์มือถือโทรศัพท์ลงไปแล้วนะคะ ก็ให้กดคำว่าถัดไป อ่ะ ทีนี้ก็จะเด้งมาหน้านี้นะคะ ก็เขาจะให้เรากรอกข้อความตามในภาพนะคะ ก็ให้เราพิมพ์ว่าในภาพของเรามีตัวอะไรบ้างนะคะ ก็ให้เรากรอกลงไป อ่ะ แล้วก็กรอกลงไปเลยโอเค ทีนี้ถ้าทุกคนกรอกเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้กดคำว่ายืนยัน อ้าว เมื่อกี้เรากรอกไม่ถูกนะคะ ก็เลยเขาให้เรากรอกใหม่อีกรอบนะคะ แต่ว่าเขาก็จะเปลี่ยนตัวอักษรในรูปภาพให้เราใหม่ อ่ะ ทีนี้เราลองมากรอกกันอีกรอบนะคะรอบนี้จะถูกหรือเปล่า ก็ต้องรอรับชมนะคะ อ่ะ พอเรากรอกเสร็จแล้วให้กดคำว่ายืนยัน อ่า เห็นไหมคะว่าเรากรอกถูกต้องนะคะ ทีนี้ก็รหัสหกหลักจะส่งมาทางเบอร์โทรศัพท์มือถือของเราที่เราได้กรอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ทางเราได้ใส่เบอร์มือถือของโทรศัพท์อีกเครื่องลงไปนะคะทุกคนก็เลยจะไม่เห็นว่ารหัสได้ส่งมาแล้วนะคะ ทีนี้เราก็กรอกรหัสลงไป เห็นใช่ไหมคะว่าพอเรากรอกรหัสหกหลักลงไปแล้วเรียบร้อยปุ๊บ เขาก็จะเด้งมาหน้าแรกให้เราเลยนะคะ ก็ทีนี้ก็เราลองกดออกก่อนนะคะ อ่า แล้วก็เอาทิ้ง แล้วก็ลองกดเข้าแอปอีกทีนึงนะคะ เข้าไปดูว่าเขาได้สมัครใช้งานให้เราแล้วหรือยัง อ่า ทุกคนเห็นใช่ไหมคะว่า เราได้เข้ามาในแอปของ JOOX แล้วนะคะ ทีนี้ก็เราก็สามารถฟังเพลงที่เราชอบได้แล้วนะคะ ก็ให้ทุกคนกดเข้าไปดูด้านล่างขวามือนะคะคำว่าบัญชี อ่า ทุกคนเห็นใช่ไหมคะว่า เราได้สมัครเข้าใช้งานแอป JOOX เรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมคะว่านี่ก็คือเป็นโปรไฟล์ของเรา เพียงเท่านี้เราก็จะได้ มีเพลงฟังโดยที่ไม่ต้องเปิดหน้าจอคาไว้แล้วนะคะ ก็ แอป JOOX นี่นะคะ เราสามารถฟังเพลงแล้วก็ปิด หน้าจอได้นะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ